คิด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 สนุก สนุกคิด มาฟังมาอ่านมาดู ถ้าอยากจะรู้ ก็ต้องคิด นั้นเสียงอะไรพวกเราลองฟัง ฟังแล้วก็ต้องคิด หนังสืออะไรพวกเราลองอ่าน อ่านแล้วก็ต้องคิด ใครทำอะไรพวกเราลองดู ดูแล้วก็ต้องคิด ได้ฟังได้อ่านได้ดู ได้รู้และได้คิด ได้ฟังได้อ่านได้ดู ได้รู้และได้คิด คิด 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 คิดสนุก สนุกคิด พวกเราสนุกคิด คิดสนุก สนุกคิด คิดสนุก สนุกคิด คิดสนุก
สวัสดีค่ะทุกๆคนขอต้อนรับเข้าสู่รายการคิดสนุก รายการที่พี่ฟอนและสมาชิกคิดสนุกมาช่วยกันทำรายการดีๆสำหรับเด็กๆทุกๆคนค่ะ และในวันนี้นะคะก็มีการ์ตูนสนุกๆมาฝากเด็กๆเพียบเลยค่ะ ใครชอบรอได้เลยนะคะ และที่สำคัญก็มีช่วงศิลปะสนุกๆที่พี่ฟอนจะมาชวนให้เด็กๆวาดรูปไปพร้อมๆกันกับพี่ฟอนและสมาชิกคิดสนุก เตรียมอุปกรณ์ให้พร้อมได้เลยนะคะ กระดาษ ดินสอ และสี แล้วรอวาดรูปไปพร้อมๆกัน ภาพในวันนี้ไม่ยากเลยค่ะ วาดได้แน่นอน พี่ฟอนการันตี แต่ว่าตอนนี้ผู้ประกาศรายการของพี่ฟอนพร้อมทำหน้าที่แล้วค่ะ พวกเราไปดูด้วยกันนะคะ ว่าวันนี้เขาคือใคร
สวัสดีค่ะ หนูชื่อน้องจีน่า หมายเลขคิดสนุกหมายเลข 172 รายงานตัวจากจังหวัดปทุมธานี วันนี้รับหน้าที่เป็นผู้ประกาศรายการ ต่อไปเพื่อนๆจะได้รับชมการ์ตูนสนุกๆจากไทย PBS ถ้าพร้อมแล้วเพื่อนๆไปชมกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ น้องมันตาค่ะ เป็นสมาชิกคิดสนุกหมายเลข 948 ค่ะ รายงานตัวจากจังหวัดกรุงเทพมหานครค่ะ วันนี้รับหน้าที่เป็นผู้ประกาศรายการค่ะ รายการต่อไปเพื่อนๆจะได้รับชมการ์ตูนสนุกๆจากไทย PBS ค่ะ พร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลย
ได้เวลามาบริหารสมองกันแล้วค่ะ เกมในวันนี้ก็คือเกมเงาเงาเงา วิธีการเล่นก็คือ เราจะต้องจับคู่เงาที่ถูกต้องให้ได้ ในเวลาเพียง 10 วินาที ถ้าพร้อมแล้วมาบริหารสมองด้วยกันเลย และเงาที่ถูกต้องในวันนี้ก็คือเงาที่ 5 ค่ะ ขอปรบมือให้คนเก่งในวันนี้ดังๆเลย และตอนนี้นะคะเด็กๆทุกๆคนได้เวลาที่เราจะมาสนุกด้วยกันกับช่วงศิลปะสนุกๆค่ะ เตรียมอุปกรณ์ให้พร้อมเลยนะคะ วันนี้เราจะใช้ดินสอ กระดาษและสี แล้วเราจะมาวาดรูปไปพร้อมๆกัน โดยเริ่มต้นจากตัวอักษรภาษาอังกฤษตัว Y สมาชิกคิดสนุกของพี่ฟอนพร้อมกันแล้วหรือยังนะ
พร้อมแล้วค่ะพี่ฟอน
สวัสดีค่ะทุกๆคน
สวัสดีค่ะพี่ฟอน
สวัสดีค่ะพี่ฟอน
น้องกะเพราพร้อมแล้วค่ะ
พร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
พร้อมค่ะ
โอเค เราจะวาดรูปโดยเริ่มจากตัวอักษรภาษาอังกฤษตัว Y ที่เป็นตัวพิมพ์ใหญ่นะคะ วันนี้เราจะใช้ตัว Y 2 ตัวด้วยกันค่ะ วาด ตรงค่อนไปด้านบนหน่อยนะคะ ตัวที่ 1 แล้วก็เว้นระยะนิดนึง แล้วก็เป็น Y ตัวที่ 2 นี่ แบบนี้ค่ะ พอได้ตัว Y 2 ตัวแล้วนะคะ เติมครึ่งวงกลมแบบนี้ ตัว Y ของเราก็จะเหมือนแปลงร่างเป็น ดอกไม้เลยค่ะเด็กๆ เหมือนไหมคะ
เหมือนค่ะพี่ฟอนค่ะพี่ฟอน
เหมือนค่ะพี่ฟอน
พอเสร็จนะคะ เราจะวาดเส้นโค้งเหมือนภูเขากว้างๆเลยค่ะ เส้นโค้งคว่ำก่อนนะ แบบนี้ แล้วเราก็จะวาดเส้นโค้ง มา ติดกันแบบนี้ รวมกันเป็นรูปร่างคล้ายๆวงรีนั่นเองค่ะเด็กๆ โอเค ตามกันทันไหมคะ
ทันค่ะพี่ฟอน
ตามทันค่ะพี่ฟอน
เยี่ยมมากๆเลย ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะมาเติมสิ่งนี้ค่ะ 2 อัน มีใครพอจะเดาได้หรือยังคะว่าวันนี้พวกเราวาดรูปอะไร
วาดปูค่ะ
เติมให้อีกนิดนึง เดาได้ยังคะ
ปูค่ะพี่ฟอน
วันนี้เราวาดรูปปูนั่นเองค่ะ ปูที่เริ่มจากตัว Y ปูก็จะต้องมีขาเพิ่มใช่ไหมคะ ขออีกข้างละ4ขาค่ะ เป็นเส้นโค้งแล้วบรรจบกันแบบนี้ ถ้าใครไม่ถนัดวาดเส้นโค้ง จะวาดเป็นตรงนี้ให้เป็นมุมก็ได้นะคะ ทั้งสองข้างเลยค่ะ นี่ เติมแก้มหน่อย และปูของเราก็ เสร็จเรียบร้อยแล้ว วาดรูปกันเสร็จหรือยังคะน้องๆทุกคน
เสร็จแล้วค่ะพี่ฟอน
โอเค ทีนี้ก็ได้เวลามาระบายสีให้สวยงามค่ะ ลุย เสร็จแล้วค่ะ ปูของพี่ฟอน ปูที่เริ่มต้นวาดด้วยตัวอักษรภาษาอังกฤษตัว
ตัววาย
Y นั่นเอง ขอดูผลงานของน้องๆสมาชิกคิดสนุกหน่อยค่ะ โอ้โห สีสันสดใส วาดยากกันไหมคะทุกๆคน
ไม่ยากเลย
ใช่ไหมคะ แค่เราค่อยๆวาด วาดไปพร้อมๆกันค่อยๆต่อเส้น เติมเส้น แล้วก็เพิ่มจินตนาการของตัวเองลงไปก็ได้นะคะ น้องๆทุกๆคน แล้ววันหลังเรามาวาดรูปไปด้วยกันใหม่นะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะพี่ฟอน
เด็กๆทางบ้านที่กำลังดูอยู่นะคะ ถ้าใครอยากมาวาดรูปไปพร้อมๆกับพี่ฟอน ก็สามารถติดตามข่าวสารได้ที่ Facebook Fanpage คิดสนุกค่ะ พี่ฟอนรอต้อนรับน้องๆทุกๆคนอยู่นะคะ และตอนนี้นะคะ สมาชิกคิดสนุกประจำวันก็มารอพวกเราแล้วค่ะ มาดูกันนะคะว่าเขาคือใคร และเขาจะมาพูดเรื่องอะไรค่ะ
สวัสดีค่ะ หมายเลขคิดสนุกคือ 401 ค่ะ วันนี้เองค่ะ บ๊ายบาย เย้ ผลงานศิลปะของฉันน้องมันนี่ชอบวาดรูปเจ้าหญิงค่ะ เพราะการวาดรูปเจ้าหญิงทำให้เราได้ใช้จินตนาการ ไม่ว่าจะเป็นการวาดชุดเจ้าหญิงให้สวยแบบนี้ หรือจะเป็นมงกุฎที่สง่างาม ที่สำคัญน้องมันนี่ชอบวาดรูปเจ้าหญิงที่ปล่อยผมยาวอย่างนี้ เพราะว่ามันดูสวยธรรมชาติดีค่ะ นี่ก็คือผลงานศิลปะที่น้องมันนี่ชอบวาดบ่อยๆค่ะ และผลงานศิลปะของเพื่อนๆล่ะคะ เป็นอย่างไร มาเล่าสู่กันฟังบ้างนะคะ
ขอบคุณน้องมันนี่หมายเลข 401 มากๆเลยนะคะ พี่ฟ้อนเห็นด้วยค่ะ การที่เราวาดรูปเจ้าหญิงเนี่ยทำให้เราได้ใช้จินตนาการ เหมือนเป็นการซ้อมการแต่งตัวได้เลยนะคะสำหรับเด็กผู้หญิง และสำหรับเด็กผู้ชายเนี่ยเราอาจจะฝึกวาดรูปที่เราชอบ อาจจะเป็นไดโนเสาร์หุ่นยนต์ หรือว่าสัตว์ต่างๆก็ได้นะคะ ฝึกวาดบ่อยๆ ฝีมือทางศิลปะของเราก็จะพัฒนาขึ้น ภาพที่ออกมาก็จะสวยขึ้น สวยขึ้นเรื่อยๆ แน่นอนค่ะ และถ้าเด็กๆคนไหนอยากจะมาร่วมสนุกกับรายการคิดสนุกเหมือนอย่างน้องมันนี่ก็สามารถส่งคลิปวิดีโอหรือเขียนจดหมายมาได้ตามที่อยู่ดังนี้เลยค่ะ รายการคิดสนุกสถานีโทรทัศน์ไทย PBS 145 ถนนวิภาวดีรังสิตแขวงตลาดบางเขนเขตหลักสี่กรุงเทพมหานคร 10210 ส่งกันเข้ามาเยอะๆนะคะมาเป็นสมาชิกคิดสนุกมาช่วยพี่ฟ้อนทำรายการคิดสนุกด้วยกันนะคะ และก่อนจากกันวันนี้พี่ฟ้อนขอฝากหนึ่งเรื่องค่ะนั่นก็คือเรื่องของกฎระเบียบเด็กๆรู้ไหมคะเราอยู่ด้วยกันกับคนหมู่มากเนี่ยคนหลายๆคนเลยเราก็ต้องมีกฎระเบียบมาทำให้สังคมเป็นระเบียบเรียบร้อยเป็นการตกลงว่าเราจะทำอย่างนั้นอย่างนี้ให้เหมือนกันเพื่อที่ว่าสังคมจะได้ไม่วุ่นวายอย่างเช่นเวลาที่เด็กๆไปโรงเรียนเนี่ยถ้าเด็กๆจะไปซื้อขนมเด็กๆก็จะต้อง ต่อแถวใช่ไหมคะการต่อแถวเนี่ยก็เป็นกฎระเบียบอย่างหนึ่งที่เป็นการตกลงร่วมกันในสังคมกฎระเบียบเนี่ยมีได้ทุกที่เลยนะคะไม่ว่าจะเป็นที่บ้านของเด็กๆที่โรงเรียนหรือว่าที่สังคมของเราประเทศของเราก็จะเรียกว่ากฎหมายนั่นเองเพราะฉะนั้นเราไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวบนโลกใบนี้เราก็ต้องคิดถึงคนอื่นและทำตามกฎระเบียบกันด้วยนะคะเด็กๆทุกๆคน แล้ววันนี้นะคะก็หมดเวลาของรายการคิดสนุกแล้วแต่พวกเราจะกลับมาสนุกด้วยกันใหม่แน่นอนที่นี่ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 16:30 น.เป็นต้นไปอย่าลืมกลับมาสนุกกับพี่ฟ้อนและเพื่อนๆสมาชิกคิดสนุกนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ